ดังนั้น จะเห็นได้ว่า หลวงพ่อคูณได้ยึดตามพระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับที่จะไม่ยอมสันโดษในเรื่องบุญกุศล และก็ทำประโยชน์เพื่อสาธารณชน อย่างที่เราท่านได้เห็นมาเป็นระยะเวลายาวนาน การกระทำของหลวงพ่อคูณตลอดชีวิตการบวชท่านไม่ได้หวังเพื่อทิพพาน ท่านต้องการเพียงทำขั้นสูงเพื่อความเข้าใจ และต้องการทดสอบความอดทนของท่านเองว่า มีความอดกั้นในอาสวะกิเลสแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าหลวงพ่อท่านได้ทำอภิญญาท่านใด เพราะท่านไม่เคยอวดรู้ว่าจริงประกาศให้ใครรู้ว่าตัวกูสำเร็จขั้นนั้นขั้นนี้ แต่ที่แน่ๆ การเดินธุดงค์เดินป่าของท่าน เท่ากันเพื่อฟอกจิตใจบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสตัณหาและอุปทานทั้งปวง
เพียงทำขั้นสูงเพื่อความเข้าใจและต้องการทดสอบความอดทนของท่านเองว่า มีความอดกันในอาสวะกิเลสแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าหลวงพ่อท่านได้ทำอภิญญา ท่านใด เพราะท่านไม่เคยกลัวรู้ว่าเก่งประกาศให้ใครๆรู้ว่าตัวกูสำเร็จท่านนั้นท่านนี้ แต่ที่แน่ๆการเดินธุดงค์เดินป่าของท่านเท่ากับตัดภาพยุทธการละทั้งปวง เพื่อฟอกจิตใจบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสตัณหาและอุปาทานทั้งปวง หลวงพ่อคูณ หรือว่าสายของหลวงปู่มั่นโดยตรง แต่ท่านก็ยึดแล้ว พระสายป่ามาปฏิบัติโดยอนุโลม อย่างเช่น ยึดแนวบิณฑบาตอยู่ในธุดงค์เข้าวัดข้อสามที่ว่าภิกษุผู้ถือเที่ยวบินประมาทเป็นวัตรเพื่อเป็นเครื่องขจัดกิเลสแห่งตนคือไม่รับนิมนต์หรือว่าลาพิเศษอย่างอื่นได้นอกจากฉันอาหารที่บิณฑบาตได้มาเท่านั้น